สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม LINE RANGERS นะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่กันนะ ก็เป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะครับ นั่นก็คือ Goblin Slayer นั่นเองนะครับผมก็เป็น ตัวละครสายพลังนะครับ แล้วก็ status เนี่ยถือว่าสวยมากนะ ผมก็ใส่เกียร์ไป โจมตีแล้วก็เลือดเนี่ยกลางๆนะ แต่โจมตีนี่โอ้โหเกือบ 2 ล้านเลยนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย55 ล้าน ถ้าอัพ max น่าจะขึ้นเท่ากับเมเรดัสในทีมผมตอนนี้เลยนะ ก็คือเลือดเยอะมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ skill แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill buff อมตะนั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ที่2 skill damage นะอันนี้ก็จะทะลุอมตะด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนะ damage ก็ประมาณ 24 เท่าครับ ถ้าร่าง hyper ก็ 30 เท่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว Goblin Slayer เดี๋ยวไปดู skill กันดีกว่านะ อาจจะไวหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมมีคิวอัดคลิปต่อนะครับ เกม The Spike นั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัว Goblin Slayer จะโหดแค่ไหน เอาแค่ว่าดู damage พอนะ เพราะว่า monster ในด่านนี้ค่อนข้างโหดครับผม ตัวบอสมานะ ทีเดียวน่าจะจอดนะครับหมายถึงบอสมันนะ <laughs> ไม่ใช่ตัว Goblin Slayer ผมนี่ดู เอ้ยเอ้ยหลบได้ว่ะ หลบได้ว่ะ หลบ แต่ถ้าหลบไม่ได้ทีเดียวจอดเลยนะ บอกไว้ก่อน damage ถือว่าแรงใช้ได้เหมือนกัน นะครับ คือบอสด่านนี้มันค่อนข้างตีแรงนะ เพราะฉะนั้นก็ ต้อง เขาเรียกว่า มาหวังกับค่าหลบหลีกของมันนะ โอ้โห โคตรเขาเรียกว่า โมเดลมันสวยอะ่ะ โอ้โหดูดิ เจ๋งปะ อึ๊ช โคตรเจ๋งฮะ damage ถือว่าแรงดีนะครับผมใส่เกียร์เพิ่มโจมตีไปแล้วแมวมันร้องอะไรวะ เอามาดู ในส่วนของ Goblin Slayer มันไปก๊อปเข้ามาหรือว่าอะไรวะน่ะไปก๊อปมานี่ว่าไอ้สัตว์ฝั่งนู้นน่ะ มันโดนก๊อปปี้โคตรง่ายเลยพุ่งตรงมา มันโดนก๊อปปี้ง่ายมากอ่ะ นี่ครับเอเลนตอนแรกก็จะอัพเอเลน max แต่ก็อาจจะอัพด้วยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เอเลนมันมีประโยชน์จริงๆนะบอกไว้ก่อนนะ ในทีมผมนะครับมันค่อนข้างมีประโยชน์ในการ stun แล้วก็เข้าไป สกัด damage ฝั่งตรงข้ามได้ดีนะ แต่มันตายไวมากนะครับเพราะอย่างที่ skill มัน คือ skill มันอะพุ่งเข้าไปข้างในไงแล้วมันก็ต้องโดนตีอยู่อะคนเดียวอะนะครับ เขาเรียกว่ารับตีนแทนเพื่อนอะมันก็ต้องตายไวอยู่แล้วถูกป่ะ โอ้ชิบหายแล้ว ไหวปะไหวไหวไหว นี่ครับดู Goblin Slayer นะครับผมอาจจะไม่ได้โฟกัส Goblin Slayer มากนะเพราะว่า ผมดูไม่ค่อยออกอะ Ranger มันเยอะเกินนะ แต่ดู skill ที่ เด้งออกไปเนี่ย เหมือนจะไปก๊อปปี้ฝั่งตรงข้ามมานะ <laughs> ทีมผมนะครับเพราะว่าผมเอาตัวโคนี่ อะไรวะเศรษฐีอะนะครับเข้ามาในทีมด้วยนะครับ ทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนิดนึง นี่ ดูครับ Goblin Slayer นี่เมื่อกี้เห็น skill Goblin Slayer อยู่นะ แสดงว่ายังยืนอยู่ใช่ไหม เมเลียดัสมันบังอะ เป็นไง ไหนวะ Goblin Slayer กูหายไปไหนหมดเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ยอ๋อมันมาอยู่ตรงนี้นี่ มันมายืนอะไรตรงนั้นวะ มันมีตัวอะไรเข้ามาอ๋อเอเลนปะอ๋อใช่ใช่มีเอเลนด้วย ใช่ใช่ Goblin Slayer มาอยู่ข้างหลังหมดเลย5-6 ตัวนะตรงนั้น เข้ามาแล้วครับไม่เข้าตำแหน่ง ก็ติดเอเลนอีกแล้วนะ อุ้ยไปก๊อปตัวท่านมืดเข้ามาอีกนะฮะโอ้โห อุ้ยแหลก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 อุ้ยแหลก ไม่แหลกก็บ้าแล้วนะดูดิอุ้ยท่านมืดเต็มเลยดูดิ <laughs> ตัวโอ้โหตัว Ranger เขาเต็มเลยทีมเรา แซลลี่อะไรอย่างงี้มาเต็มครับครบ โอ้โหดูดิ นี่เป็นไง ตัวก๊อปปี้มันดีจริงๆ โอเคนะครับมากันต่อเลยนะ มาดูกันไหวไหม ก๊อปปี้ Goblin Slayer มาอีกแล้วนะครับโอ้โหแม่งโดนก๊อปโคตรง่ายเลย นะ แต่เราไม่เป็นไรดูครับตอนนี้ยังเห็น Goblin Slayer ชัดๆอยู่นะ ต้องรีบๆโฟกัสนะครับผมเดี๋ยวป้อมกูแตกแล้วเหี้ยเอ้ยมันมาแล้ว ตัวในตำนานที่ผมเกลียดนะครับมันมาแล้ว เฮ้ยกระเด็นอยู่เว้ยมีสะทกสถาน unit บินเราจัดการได้ที่เหลือก็สบายจริงๆ ดู GOBLIN SLAYER ผมฮะ ยังอยู่นะโดนไทกาฉีดยังยืนอยู่อ้าวตายห่าเลยพูดทำไมวะ พูดปุ๊บแม่งตายเลยครับโดนไทกาฉีด skill แรกไว้ ไม่ทะลุอมตะด้วยนะ skill แรกที่โดนไปเมื่อกี้ แต่ก็ตายนะครับ แม่เสียดาย แล้วไงใครๆเอาไปเลยตายซะ ยกตีอ๋อ โอ้โหเพื่อน แล้วดันเป็น unit บินมาช่วยด้วยนะประเด็น ไม่ค่อยได้เห็นอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่า Goblin Slayer นี่ โดนไทกาฉีดไปทีนึงก็ไม่ล้มนะต้องโดน2ที3ทีถึงจะล้มนะครับคือแบบ ถือว่าเลือดเยอะมากในร่าง140เลเวล140สิ ในเลเวล140ถือว่ายืนได้นานนะ โอเคนะครับผมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับเลเวล140ใส่เกียร์7ดาวไป1ชิ้นนั่นเองนะแล้วก็เกียร์คริสต์มาสอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เกียร์ฟรีอีกชิ้นหนึ่งก็คือเล่นได้นะ โหดเลยนะครับผมบอกเลย แต่ว่าหลบ skill เนี่ยน้อยนะคือไม่น้อยนะผมก็ใส่เกียร์หลบ skill ไปตั้ง2ชิ้น นะมันดูดิโอ้โหโดนก๊อปไป4ตัว3ตัวดูดิ โอ้โหกูโดน Goblin Slayer ตีกลับมาเฉยเลยนะครับดูดิ โอ้ยเกินไป เกินไปเปล่า ทำมันเกินไปเปล่าตัวแซลลี่อ่ะเกินไปเปล่า โอ้ตายแล้วโดนทุกดอก โดนก๊อปปี้แบบถี่มากดู GOBLIN SLAYER กูดิ อุ้ยนี่ใครมันไปเจาะขนาดนั้นวะน่ะทีมฝั่งนู้นตายกันเยอะเหมือนกันนะแต่ทีมเราก็ตายเยอะมากเหมือนกันโดนรีวาย สไลด์ดากมา <laughs> สไลด์ดาก นะครับผม นี่ครับโดน stun ดูดิเมโลดัสอ่ะทำเกินไปเปล่าทีมเราอ่ะรังแกเขาไปเปล่า ดูดิ โอ้โห อุ้ย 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 GOBLIN SLAYER เหรอเมื่อกี้ใช่ปะวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูไม่ออกเว้ย โอ้ยที่ GOBLIN SLAYER ครับโอ้โหดู เมื่อกี้ skill GOBLIN SLAYER นะที่เป็นแบบเหมือนแชมเปญพุ่ง skill เข้ามา นี่เห็นปะ เห็นตัวไหนกระเด็นกระเด็นนี่คือมีตัว บอสจะเข้ทีมผมแล้วก็ ตัวอะไรอีกอะไม่มีอะ ไม่มีแล้ว <laughs> ไอโดนผลักกระเด็นนี่ของตัวที่เราไปก๊อปเข้ามานะ ก็คือบอสจะเข้ฝั่งตรงข้ามแหละเพราะว่าจะบอสจะเข้ฝั่งผมนี่มันไม่ค่อยทำการทำงานเท่าไหร่ฮะ ส่วนใหญ่ออกมาตายอย่างเดียวนะ นี่ไงไปชามเขามาใช้ด้วยอ่ะ นี่ ดูดิยืนกันเต็มเลยดู ดีวายอยู่ก็ไม่หวั่นฮะมันชนะทางธาตุไง น้ำชนะไฟนะครับผม นี่ดูดิโอ้โหจัดการรีวายได้เลยครับดู นี่อ่ะโอ้โหจัดอ่ะไปถึงตัวก๊อปนะ โอ้โหสุ่มไปทีมไหนก็เจอแต่แซลลี่ก๊อปปี้อ่ะดาวินชีนั่นเองนะ เจอตลอดเลยครับผมเจอทุกรอบเลย ดูดิฝั่งนู้นแม่งเดี๋ยวมันก็ก๊อป GOBLIN SLAYER ผมไปใช้อีกดูนะ อุ้ยจัดการได้เว้ย เรามาดูครับนี่ฮะ GOBLIN SLAYER skill สาดไป โอ้โหถ้าเป็นร่าง hyper จะขนาดไหนบอกไว้ก่อนเลย damage 30 เท่าเลยนะ แถมถ้าสมมุติว่าใกล้จะตายเนี่ยโอ้โหเป็นอมตะด้วยนะ ดูเลยครับต้องหามาใช้นะตัวนี้อย่าหามาใช้เลยพูดไปกันแหละ อวยนะกำลังอวยอยู่นะไม่ต้องไปหา ต้องหามาใช้แล้วนะครับผมนะ ไม่ต้องฟังที่ผมพูดนะครับผมนะอวยเฉย คือตัวมันโหดจริงๆนะครับผมตัวมันโหดจริงๆ เอ้ยพัดไป โอ้โหมึงกดอมตะโคตร ไวอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะฮะแล้วไงขีปนาวุธกูก็ไปดิแต่ป้อมกูแตกเพราะ unit บินนะบอกไว้ก่อน ผมจะแพ้เพราะ unit บินนะภาคพื้นผมชนะรัวเลยดู เอ้ยแต่ว่าตัวสกัดกั้นผมก็ได้อยู่อ่ะดูโอ้ได้โอ้ชิลแล้วตอนนี้ ตีมันตีมันย้ายมันเข้ามาข้างหลังไม่เอา เฮ้ยตีมัน ตายดิตาย สวย นั่นแหละเอาดูกอบลินครับนี่ skill สาดไปโอ้โหรีวายตายเลยฮะ รีวายตายเลยฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมต้องมาโฟกัส unit บินเนี่ยเอ้ย ป้อมจะแตกอยู่แล้วจะดู GOBLIN SLAYER ก็ไม่ให้กูดูสักทีเนี่ย ชิบหายแล้วโอเคได้อยู่ เนี่ย Goblin Slayer โอเคโอ้โหเอเลนแม่งไปยืนหน้าป้อมกันเลยวะ ทีมสุดท้ายค่อนข้างตึงนะบอกไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าเลเวลสูงมากแล้วก็ Ranger เนี่ย อัพ max ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมก็อยากจะเจอเหมือนกันอยากจะปะทะนะฮะ ร่างกายต้องการปะทะเข้าใจเปล่า นี่ โอ้โห เอาเลยลูก ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ แต่ฝั่งนู้นตัว damage มันยืนไกลอะจัดการไม่ได้ฮะ โอ้ยมันจะแย่ตรงนี้แหละลำบากลำบากตรงนี้แหละ นี่ buff อมตะแล้วโอ้ เขาใช้ buff อมตะแล้วครับยังไงเขาก็ต้องโดนเราพัดแช่ฮะ ยังไงก็ต้องโดนแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โหผมกดช้าเกิน มันไม่โดนขีปนาวุธมันไม่โดนทุกตัวครับผมกดช้าไปนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันเดินไวมากเลยอะ แต่ผมยื้อออกมานิดหน่อยพอ โอ้โหฝั่งนู้นเราจัดการไม่ได้จบแล้วแพ้อย่างไวฮะ ก็ตานี้อยากเจอทีมตึงๆก็ตึงเกินไปเนาะ โอเคยอมแพ้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัว damage ไปยืนหลังนู้นจัดการไม่ได้นะ ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าทีมผมมันก็ยังขาดตัว damage ทะลุไปข้างหลังใช่ป่ะแบบพวก999จุดเนี่ย ก็นะ เดี๋ยวคราวหน้านะครับโคโรโบไหนที่มัน มี Ranger ที่แบบไม่ใช่ดิถ้ามันไม่มี Ranger ที่ผมต้องการผมจะสุ่มเกียร์ให้หมดเลยแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันง่ายกว่า ก็เดี๋ยวเราไปโปรโมทกิลกันหน่อยได้ไหมผมอยากโปรโมทกิลอะ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในส่วนของคลิปรีวิวตัว Goblin Slayer นะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ